สวัสดีครับ ผมไบร์ทจาก Asayhi Channel ครับ เดี๋ยววันนี้จะมาสอน custom ปุ่มของกล้อง Panasonic Lumix นะครับ เริ่มจากกล้อง S ห้า ก่อน จริงๆ กล้อง Lumix ตัวไหนมันมีวิธีการ custom ปุ่มเหมือนเหมือนกัน คือมันจะมีปุ่มฟังก์ชันให้มา แล้วเราสามารถเปลี่ยนได้ทั้งหมด เปลี่ยนง่ายๆ ดังนี้ ดูข้างหลังกล้องนะครับ S ห้า เนี่ยมันจะมีปุ่มเต็มไปหมด เริ่มจากไอ้แค่ไอ้ Dial Control ตัวนี้ก่อน มันเป็น Omni Button นะครับ คือกดขึ้นลงซ้ายขวาได้นะครับ หมุนได้ขึ้นลงซ้ายขวาได้ ซึ่งปุ่มพวกนี้เวลาจะ custom ปุ่มมันเราทำได้โดยการกดค้างครับ กดค้างปุ๊บ มันจะมีทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในนี้แล้วว่าเราจะ custom ไปเป็นอะไรนะครับ อย่างเมื่อกี้ผมคลิกปุ่มบนค้างเนี่ย ผมจะเลือกเป็น เอ เอฟ Mode โหมดโฟกัส ผมกดตกลงปุ๊บ พอผมกดข้างบนเลื่อนขึ้นไปข้างบนที่ Omni Button บนปุ๊บ มันก็จะเป็น เอ เอฟ Mode มาให้ผม อ่า กดด้านขวาปุ๊บ อ่ะ ผมเลื่อนไปเป็นอะไรดี อาจจะเป็นไมค์ก็ได้ อ่ะ ไมค์ Sound Record Level Display ปุ๊บ พอกดปุ่มขวาปุ๊บ มันจะเป็นการเปิดกับปิด เปิดปิด ไอ Sound Level Display ตรงนี้นะครับ อ่ะ กดอันล่างผมใช้เป็นอะไร Image Stabilizer ก็ได้ เป็น E Stabilizer ก็ได้ หรือ Boost ไอ เอส ก็ได้นะครับ ถ้าเป็น E Stabilizer ปุ๊บ กดกดปุ่มล่างเนี่ยปุ๊บ อี ไอ เอส เนี่ยผมก็จะเลือกได้เป็น on หรือ off on ก็จะ crop เข้าไปนิดนึง ก็ใช้กันสั่นแบบอิเล็กทรอนิกส์แค่นั้นนะครับ เหมือนกันปุ่มซ้ายปุ่มขวา กระทั่งปุ่มหน้าจอตรงนี้ครับ แอล วี เอฟ ก็ custom ได้ครับ กดค้างปุ๊บ อ่า ผมไม่ได้ใช้ แอล วี เอฟ อยู่แล้ว ผมก็อาจจะเปลี่ยนเป็น Level Gate ปุ๊บ เอาไว้เปิดปิด Level Gate Level Gate ก็คือระดับน้ำ กดเปิดกดปิดระดับน้ำมันจะได้ไม่เกะกะ ก็ได้นะครับ ปุ่ม Q ตรงนี้ก็กดได้นะครับ กดค้าง อืม F on F on อันนี้ไม่ได้นะครับ แล้วก็ด้านหน้า ด้านหน้าตรงนี้ก็จะมีอีกปุ่มหนึ่งนะครับ อันนี้ผมตั้งเป็น Silent Mode ไว้ สมมุติกดปุ๊บ ก็จะตั้งเป็น Silent Mode on กับ off มีเสียงกับไม่มีเสียง ก็ custom ปุ่มกันง่ายๆแบบนี้ ถ้าเกิดว่าใครใช้เมนูอันไหนบ่อยๆนะครับ ก็มาตั้งไอสารพัดปุ่มที่มันมีมาให้เนี่ย พวกฟังก์ชันต่างๆนะครับ ให้มันเป็นปุ่มที่เราไว้ใช้งานประจำแค่นั้น โดยปกติปุ่มที่ผมใช้ประจำจะเป็นพวกเปิดปิดกันสั่น Electronic Stabilizer on กับ off โหมด Auto Focus เอ เอฟ Sensitivity เอ เอฟ Sensitivity เนี่ย อันนี้จะใช้ประจำ และเป็น เอ เอฟ Sensitivity ของงานวิดีโอด้วยนะครับ เนี่ยผมตั้งคีย์ลัดไว้ที่ Omni Button ขวากดปุ๊บ เนี่ยเราจะได้เลือก เอ เอฟ Speed กับ เอ เอฟ Sensitivity ให้เหมาะกับแต่ละงานได้ ทันที บวกห้าลบสอง กดแค่ปุ่มขวาแค่นั้นเองนะครับ ทีนี้ก็ลองไป custom ปุ่มของกล้องตัวเองดูนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นกล้องรุ่นเล็กกว่านี้ จี เก้าสิบห้า หรือว่า จี หนึ่งร้อย มันจะมีปุ่ม เอฟ เอ็น อยู่ แล้วถ้าเกิดว่ามันเป็น Omni Button อยู่ข้างหลังเนี่ย คุณสามารถกดค้างเข้าไปได้เลยนะครับสำหรับกล้องพานา
แล้วพบกันในคลิปต่อๆไปนะครับ จาก Lumix Friend ผมไบร์ท Asayhi Channel ครับ